มันคล่องตัวมันแรง
ครับ
เร็วประหยัดน้ำมัน
ครับ
ดีทุกอย่างครับ
ครับผม
ใช้ง่ายครับเกียร์ก็เข้าใจง่ายครับรถตักเนี้ยเขาตักของได้เยอะครับ
หนึ่งนะ ประหยัด สองแรงสามคืนทุนไวครับผมนี่แหละที่ผมชอบ
ผมมาอยู่กับที่ปรึกษาบริษัทณรงค์ฤทธิ์รีไซเคิลแล้ว วันนี้แสดงว่าต้องมีเคล็ดลับดีๆที่จะมาเล่าให้กับแฟนๆฟังแน่นอนนะกว่าจะประสบความสำเร็จได้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับพี่
ครับผมทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างส่งลูกเรียนจบวิศวกร
ครับ เป็นขยะรีไซเคิลตรงนี้ เกิดขึ้นมาได้ยังไง
อันนี้เป็นไอเดียของลูกชายเขาก็เลยว่าพ่อ ทำโรงงานพลาสติกให้หน่อยเอ้าทำยังไงผมก็ไม่รู้ให้เขาไปศึกษาเองของลูกชาย
ครับ อ๋อ
แนวคิดของลูกล้วนๆเลยทำมาประมาณปีกว่าๆนั่นแหละ
ครับ รถขยะเข้ามา1คันจะต้องมีการขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับครับ
เอาไปชั่งแล้วก็คนงานมาลงแล้วก็ใช้รถ
ครับ
ตักช่วยบางส่วนครับผม
ครับ อืมครับ
นั่นแหละถ้าใช้แรงคนถ้าไม่มีรถตักแชมป์ช่วยนี่โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่เป็นแบบนี้เลย
อ๋อครับลองเล่าประสบการณ์ที่การจะเลือกซื้อรถตักแชมป์
บางครั้งผมไปทำงานเหมาก่อสร้างผมไปเห็นลานข้าวลานมันลานอะไรเอ้ารถตักแชมป์ผมก็เลยเข้าไปแวะถามดู
อ๋อ
ผมตัดสินใจซื้อเลยเพราะว่าเห็นลูกกับคนงานเขาลำบาก
ครับผม ครับ
เพราะว่าหนึ่งไม่มีรถช่วยเขาจะเอา
อืม
เข้าไปคุ้ยขยะ
พอตัดสินใจแล้วประทับใจอะไร
หนึ่งราคาประหยัด
ครับ
สองประหยัดน้ำมัน
ครับ
สามดูแลหลังการขายนั่นแหละเรื่องของเรื่องครับผม
อืมครับผม ครับผม
ไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรประหยัดนะ
ครับผมครับ
ใช้ง่ายครับผม
ครับ
ผมแนะนำให้ซื้อรถตักแชมป์ดีกว่าเพราะว่าหนึ่งให้คำปรึกษาได้ว่าอะไรมันเป็นอะไรไม่เข้าใจอะไร โทรไป สำนักงานใหญ่เขาบอกหมดทุกอย่างครับผมตรงนี้แหละที่ผมประทับใจครับผม เรื่องประสิทธิภาพของรถตักแชมป์ต้องถามคนนี้ได้เลยครับ
ครับ อ๋อคนนี้เลยใช่ไหมฮะนี่คนใช้งานเลยครับพี่ออฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้โหพี่ใช้งานอะไรบ้างพี่ออฟ
หลักๆเลยก็ตักพลาสติกพวกนี้ครับ
ครับผม
คือ ต้องใช้เครื่องจักรหนักครับ
อ๋อครับ
พอเจ้านายผมซื้อรถตักมาครับผมก็ได้งานเร็วทำงานได้เพิ่มขึ้นต่อวันครับคือเราเน้นของผลิตของให้ออกเร็วออกได้เยอะที่สุด
ครับ อ๋อครับครับครับ
รถตักเนี่ยเขาตักของได้เยอะครับแล้วขึ้นไซโลคนงานคัดแยกนี่คัดไม่ทันครับรถเร็ว
ครับ ครับ
ทุ่นแรงได้เยอะมากพี่
ครับผม
มันคล่องตัวมันแรง
ครับ
เร็วประหยัดน้ำมัน
ครับ
ดีทุกอย่างครับ
ครับผมและการขับขี่เป็นไงครับพี่ง่ายไหม
ในการ ผมเป็นคนที่ไม่เคยขับรถตักเลยครับ
ครับผม
ขับไม่ถึงวันก็เป็นแล้วครับ
ก็เป็นเลยใช่ไหมครับ
ครับ control ก็ใช้ง่ายครับเกียร์ก็เข้าใจง่ายครับแนะนำรถแชมป์ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณออฟมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอ3คำสำหรับรถตักรุ่น LG828 รุ่นนี้ครับพี่
หนึ่งนะ ประหยัด สองแรงสามคืนทุนไวครับผมนี่แหละที่ผมชอบ เยี่ยม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย